สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาสอนทำให้เฟรมนิ่ง 240 เฟรมนะครับตลอดเวลานะครับก็อันนี้ถ้าลื่นไม่ลื่นอยู่ที่คอมนะครับแต่ว่าเฟรมจะนิ่งนะครับก็นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็หลังจากเรา root นี่นะครับเสร็จทุกอย่างนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับกดตัว i ขวามือดูได้เลยนะครับแล้วก็ root เสร็จนะแล้วก็โหลดแอปนี้มานะครับนี่นะครับโหลดแอปนี้มานะ2แอป2อันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ไว้ในดิสนะครับอย่าลืมเข้ามาเอากันนะครับแล้วก็กดเข้าอันนี้นะครับโอเคแล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วทุกคนก็เลือกไฟล์นะครับว่าโหลดมาไว้ตรงไหนนะครับ ผมนี่นะครับ2อันนะ กดลากกดนี่เลยนะครับแล้วก็กด root อันนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เข้าอันนี้นะครับ อนุญาตนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้นะ แล้วก็กดคัดลอกตัวนี้มานะครับ คำว่า นี่นะครับก็ วางตรงนี้นะครับ กดเยียดไปเลย เสร็จแล้วครับ เราเปิดอันนี้นะครับ แสดงมาแตะนะครับ มันยังเห็นอยู่เลยวะเฮีย โอเคนะครับทุกคนเอาใหม่นะครับเราเอาอันนี้นะครับ มาวางไว้ นี่นะครับในนี้นะ กดวางเลยกดเยียดนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันก็จะเด้งออกนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ภาพมันค้างไปเมื่อกี้นะครับเราก็กด reboot รอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดอ่านนะ แล้วก็กดเข้าเกมมาเลยนะครับทุกคนอันนี้อย่าลืมดึงเฟรมทุกครั้งนะครับเวลาเล่น นะอันนี้ผมไม่ดึงนะเดี๋ยวผมขี้เกียจดึงอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมันให้ดูได้อยู่ นี่นะครับ เฟรมก็จะนิ่งๆนะครับ นี่แหละครับนิ่งๆต้องไปเล่นให้ดูไหม เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะมันอาจจะเด้งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำบั๊กนะครับ เฟรมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นิ่งๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน น่าจะมีแค่นี้นะเพราะว่าเนี่ยคนมันก็เยอะนะ ก็นิ่ง โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีแค่นี้แหละครับ
แล้วเมมโยนไปเลยไอ้ कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी।
โอ้ เน็ต
करते मोटा चार शो का होते दंगे, चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी।
ไม่ใช่นะมันทัก
सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी।
มา ไม่เป็น ไฟ
I mean एक दिन रहता दिल्ली, दूजे दिन मैं बैठा बाली।
มา
पंगा चीते से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। I can see through all of them, ये रैपर सबके सब हैं जाली।
ทักไปแล้วนี่
जब जब बैरी मांगे पैर तब तब बैरी मांगे पानी, you know.
เอ้ยไม่โดนวะ
ทำเสีย
ห้องอะไรวะ
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open.